การศึกษาเป็นการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติและระเบียบวินัยของตนเอง รวมทั้งช่วยขัดเกลาให้มีจิตสำนึกและคุณธรรม เป็นผู้เจริญทางปัญญาและจิตใจ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองกำลัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม ตามนโยบายนั้น ทางโรงเรียนได้กำหนดปรัชญา อัตลักษณ์ วิสัยทัศน์ เป้าหมายการจัดการศึกษา มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านคลองกำลัง ชุมชนสัมพันธ์ จัดคุ้มบ้าน สร้างเสริมการศึกษา สู่ทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาโรงเรียนบ้านคลองกำลัง เรียนดี มีวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนประชาธิปไตย ตามทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ ประชาธิปไตย สู่คุ้มบ้าน ตามทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของท่านดอกเตอร์ชาญศิลป์เรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองกำลัง และรองผู้อำนวยการศิริรักษ์เหลี่ยมพิทักษ์ โรงเรียนบ้านคลองกำลังจัดการเรียนการสอน สาม ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบแปด คน รวม สิบสอง ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเก้า คน มีข้าราชการครู สิบสาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคลองกำลัง ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีอยู่ ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย ทางโรงเรียนบ้านคลองกำลัง มีจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ บริเวณทางเข้าโรงเรียนและในห้องเรียน เพื่อบริการให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคลองกำลัง มีกระบวนการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง พัฒนาห้องเรียน อาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด มั่นคง ปลอดภัย ภายในห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบสนามกีฬา เพื่อให้ใช้งานได้อยู่เสมอ สอง ดูแลซ่อมบำรุง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้กับห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมในห้องสมุด ให้สวยงาม น่าอ่าน เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ด้านการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองกำลัง ได้มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีทักษะในการเรียนรู้ รักการอ่าน คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหา สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น มีการทำกิจกรรมจิตศึกษาในทุกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดปัญญาภายใน เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรับการเรียนรู้อย่างเต็มที่ มีการจัดการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล ให้ครูได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี หรือ Professional Learning Community เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายของสถานศึกษา การสร้างนวัตกรรม เพื่อนำมาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยครูผู้สอนมีการจัดทำ เอ เอ อาร์ หรือ After Action Review หลังจากการเรียนรู้เพื่อประเมินกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์ และคิดแก้ปัญหา บูรณาการความรู้ในหลายกลุ่มสาระวิชาไปพร้อมกับการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีสุนทรียภาพและกายภาพ พลานามัยที่สมบูรณ์ มีสุนทรียภาพทางศิลปะ ดนตรี และอนุรักษ์ประเพณีไทยอันดีงามนำไปสู่การพัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ สู่ทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านคลองกำลังได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชน หน่วยงานต่างๆในอำเภอหนองบัว และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว รณรงค์ป้องกันแก้ปัญหายาเสพติด กับชมรม To be Number One ชุมชนบ้านคลองกำลัง จนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด ด้วยการทุ่มเทแรงกายแรงใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีความสะอาด น่าอยู่ ปลอดภัย เพิ่มบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน ด้วยความรัก ความเมตตาของครูที่มีต่อศิษย์ โรงเรียนบ้านคลองกำลัง จะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน จะเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างเยาวชนที่ดีให้กับชุมชนและสังคมต่อไป